มาจ้าทุกคนกินกาบาเมดกัน แม่ตาใส่ไปแล้วกาแฟเย็น อยู่ในหัวในสวนก็กินกาบาเมดจ้ะพี่น้อง เติมพลังงานตอนกลางวันกินกาบาเมดอยู่ในสวนเราเอง เติมเต็มสุขภาพดีให้กับทุกคนนะคะทุกคนผู้ใดสนใจก็มาเด้อมาเด้อ อืม อยู่ที่ไหนก็กินได้ พาพี่น้องมากินนำกันเสริมสุขภาพให้แข็งแรง กินได้เช้าเที่ยงแลงบ่มีสารบ่เขาเรียกว่าอะไร เขาเอิ้นอิหยังอ่ะ ยิ่งกินก่อนนอนแฮ่งอารมณ์ดี หลับง่าย ผ่อนคลายขับถ่ายง่าย ผิวพรรณดี ลดพุงลดโรค กินโดนๆ คนที่กินประจำเขาสิเอิ้นกาบาเมดว่าเป็นยา ยากาบาเมด แต่จริงๆไม่เป็นยาธัญพืชเพาะงอก ยี่สิบสี่ ชนิด สารอาหารครบถ้วนห้าหมู่ กินแล้วดี กินแล้วจะติดใจสุขภาพดี นะแต่พี่น้องมากินนำกันหลายๆเด้อสุขภาพดีๆ บรรยากาศดีแฮง อู้บรรยากาศอยู่ในสวนจ้ะพี่น้องเขาหัวเขาสวนกับพกมากินคือเก่า ถึงบ่กินกับกาแฟก็กินกับน้ำเย็นน้ำเปล่าน้ำส้มน้ำหวานก็เสริมเติมได้ ในก๋วยเตี๋ยวชากาแฟกินได้หมดจ้า มาเด้อมาเด้อมาเยี่ยมชมสวนแม่โบตามากินกาบาเมดด้วยกันจ้าทุกคน ครีมกันแดด อะไรนะ แป้งผ้าม่า คลิปนี้ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาคุยกัน มาทักทายพี่น้อง กินกาบาเมดเย็นๆอยู่ในสวน เย็นๆเป็นกาแฟเย็นผสมกาบาเมดจะได้แบบเข้มข้นเข้มข้นนะพี่น้องเนาะ ไปจ้า